เปิดตู้
อะไรนะเดี๋ยวพ่อช่วย
แม่แม่รู้
ไม่ให้จับเลยนะไม่ให้จับเลยนะ ห่วงละ นั่งขานิดเดียวนั่งนานๆแล้วบอกนั่งนิดเดียว นั่งเป็นปีอะ
ป้า
จ้า
มาไม่
วุ่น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  วุ่นวุ่น
มามา
บายบายน้ำเพชร หนึ่งขวบเก้าเดือนขับรถเองแล้ว กลับบ้านกันเถอะปะ
ห่วง จ๋า
กลับบ้านนะ
บ้านก่อนเนาะไป
ไปแล้ว
ขับรถไปทำงานแล้ว ทำงานที่ไหนคะ ทำงานที่ไหนคะ
โอเค